ไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับสงครามยูเครนนะครับวันนี้มีหลายมิติที่อยากชวนคุยกันความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับสงครามยูเครนยังคงต้องจับตากันต่อเนื่องหลังจากที่เมื่อวานนี้ สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเพิ่งจะผ่านร่างกฎหมายให้เงินช่วยเหลือยูเครนมูลค่ากว่า2ล้านล้านบาทเพื่อรับมือกับการรุกรานของรัสเซีย แต่ว่านอกจาก งบช่วยเหลือ2ล้านล้านบาทที่เพิ่งผ่านแล้วเนี่ยยังมีอีกร่างกฎหมายฉบับหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับก็คือร่างกฎหมายที่อนุญาตให้สามารถยึดสินทรัพย์ของรัสเซียที่สหรัฐอายัดเอาไว้ แล้วก็เอาสินทรัพย์ที่อายัดเหล่านั้นยึดไว้มาถ่ายโอนส่งไปให้กับยูเครน ร่างกฎหมายนี้ก็เพิ่งได้ไฟเขียวจากสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐมาในวันเดียวกันด้วยนะครับความน่าสนใจของเรื่องนี้ก็คือกฎหมายอนุญาตให้สามารถยึดและถ่ายโอนสินทรัพย์ของรัสเซียไปให้กับยูเครนได้เนี่ย ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมานานแล้วล่ะครับทั้งในสหรัฐเองรวมถึงในบรรดาชาติสมาชิกของสหภาพยุโรป ต้องเล่าที่มาที่ไปของเรื่องนี้ก่อนนะครับว่าสินทรัพย์ ที่พูดถึงอยู่เนี่ย ก็คือสินทรัพย์ของทั้งภาครัฐ และภาคเอกชนของรัสเซียที่ถูกสหรัฐและชาติพันธมิตรอายัดเอาไว้ตั้งแต่เกิดสงครามยูเครน เมื่อ2ปีกว่าก่อน ซึ่งก็น่าจะมีมูลค่ารวมกัน เกือบ 300,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลย 300,000 ดอลลาร์ 300,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ ลองคูณกันดูนะครับ 9,600,000 ล้านบาทคร่าวๆนะครับมากขนาดนั้นเลย ทีนี้ก็มีข้อถกเถียงขึ้นมานะครับเพราะสหรัฐและพันธมิตรบางชาติมีความคิดว่าจะนำสินทรัพย์ของรัสเซียที่ถูกอายัดเอาไว้ซึ่งมีอยู่ในสหรัฐประมาณ 5,000 ถึง 6,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอยู่ในสหภาพยุโรปราวๆ 280,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในเมื่ออายัดยึดไว้แล้วสินทรัพย์อันนี้ของรัสเซียใช่ไหมก็ส่งสินทรัพย์ก้อนนี้ ไปให้ยูเครนเป็นทุนในการต่อสู้กับรัสเซียไปเลยดีไหม แต่พอมีข้อเสนอแบบนี้นะครับก็มีทั้งฝ่ายที่เห็นด้วย และก็ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยแหละครับโดยฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยมองว่าการยึดสินทรัพย์ของรัสเซียที่เป็นสินทรัพย์ที่อายัดไว้ในชาติต่างๆเอามาใช้ประโยชน์อาจเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศครับเพราะสินทรัพย์เหล่านั้นอยู่ภายใต้การคุ้มครองของกฎหมายระหว่างประเทศและก็ยังถือว่าเป็นสินทรัพย์ของรัสเซียอยู่นะครับ และยิ่งไปกว่านั้นหลายฝ่ายยังมองถึงผลกระทบว่าการทำแบบนี้จะยิ่งเป็นการสร้างความขัดแย้งกับรัสเซีย กระตุ้นให้รัสเซียออกมาตอบโต้และก็อาจจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของระบบการเงินการธนาคารในยุโรปด้วย นี่ก็เลยทำให้ที่ผ่านมาข้อเสนอนี้ยังคงเป็นข้อเสนอที่ยังไม่ได้รับการเห็นชอบจากประเทศไหนเลยครับ จนกระทั่งล่าสุดนี่แหละครับสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเพิ่งไฟเขียวร่างกฎหมายให้ยึดทรัพย์ ซึ่งเป็นสินทรัพย์ของรัสเซียในสหรัฐเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามร่างกฎหมายดังกล่าวก็ยังต้องถูกส่งไปที่วุฒิสภาพิจารณาต่ออีกขั้นหนึ่งถ้าไฟเขียวจากวุฒิสภาก็จะส่งไปให้ประธานาธิบดีประกาศใช้เป็นกฎหมายนะครับ แต่ถึงจะต้องผ่านขั้นตอนของวุฒิสภาสหรัฐอีก ซึ่งก็ยังไม่รู้นะครับว่าร่างกฎหมายฉบับนี้จะผ่านการรับรองของวุฒิสภาสหรัฐหรือไม่ ปรากฏว่าก็มีความเคลื่อนไหวจากรัสเซียออกมาแล้วแหละครับ รัฐบาลรัสเซียได้ออกมาประณามความเคลื่อนไหวของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ พร้อมกับประกาศชัดเจนเลยว่ารัสเซียจะดำเนินการทางกฎหมาย ต่อกฎหมายฉบับนี้ของสหรัฐอย่างแน่นอน นายดามิทรี เปสคอฟ โฆษกรัฐบาลของรัสเซีย ระบุในคำแถลงหลังจากที่รู้ว่ามีการผ่านร่างกฎหมายยึดทรัพย์ของรัสเซียในสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ โฆษกรัฐบาลรัสเซียบอกว่าการกระทำใดๆของสหรัฐที่จะยึดทรัพย์สินของรัสเซีย ถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย และรัสเซียก็จะต่อสู้หากมีการดำเนินการเช่นนี้จริง โฆษกรัฐบาลรัสเซียบอกว่าเรามีข้อสงสัยอย่างมากในเรื่องนี้ เพราะนี่เป็นการทำลายรากฐานทั้งหมดของระบบเศรษฐกิจ และก็ถือเป็นการบุกรุกทรัพย์สินของรัฐ รวมถึงทรัพย์สินส่วนตัว ซึ่งนี่ไม่ควรจะเป็นกฎหมายได้เลย เพราะว่ามันเป็นเรื่องผิดกฎหมาย และด้วยเหตุนี้เราก็จำเป็นจะต้องมีการดำเนินการตอบโต้ และดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป โฆษกรัฐบาลรัสเซียบอกด้วยนะครับ บอกว่าการตัดสินใจของสหรัฐจะสร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของพวกเขาเอง เพราะหากพวกเขาตัดสินใจอนุมัติร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการยึดทรัพย์สินของรัสเซีย แน่นอนว่านักลงทุนจำนวนมากอาจจะต้องคิดแล้วคิดอีก ที่จะไปลงทุนในอเมริกา หรือนำทรัพย์สินไปเก็บไว้ที่สหรัฐ โฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียยังอ้างถึงคำพูดของนายคริสตินลากาดประธานธนาคารกลางยุโรป ซึ่งเคยออกมาพูดก่อนหน้านี้ บอกว่าการใช้ประโยชน์หรือผลกำไรจากสินทรัพย์ของรัสเซียอาจถือได้ว่าเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งทางกฎหมายระหว่างประเทศ ซึ่งโฆษกรัฐบาลรัสเซียบอกว่าคำพูดของประธานธนาคารกลางยุโรปเป็นการประเมินที่คมคายและชี้ให้เห็นถึงอันตรายจริงๆนี่นะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับเราไล่เลียงตั้งแต่เมื่อวานเรื่องของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐไฟเขียวงบประมาณก้อนใหญ่ที่ค้างเติ่งมานานหลายเดือนไฟเขียวเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าร่างกฎหมายที่ส่งออกมาในวันเดียวกันก็คือกฎหมายว่าด้วยการยึดสินทรัพย์ของรัสเซียที่อยู่ในอเมริกาแล้วส่งไปให้เพื่อช่วยยูเครนต้านทานกับรัสเซีย แต่นั่นไม่ใช่ท่าทีที่เกิดขึ้นในอเมริกาที่มีต่อยูเครนในตอนนี้นะครับยังมีท่าทีอื่นๆอีกตามมาด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่าทีด้านการทหารที่ไม่ใช่แค่การส่งอาวุธส่งเงินสนับสนุน เพราะว่าล่าสุดมีรายงานว่าสหรัฐนั้นอาจส่งที่ปรึกษาด้านการทหารเพิ่มเติม ไปประจำที่สถานทูตของตัวเอง ที่กรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนโดยเป็นการส่งไปเพื่อช่วยให้คำแนะนำและการสนับสนุน รัฐบาลยูเครนรวมไปถึงกองทัพยูเครน เรื่องนี้ VOA รายงานอ้างพลตรีแพทไรเดอร์โฆษก กระทรวงกลาโหมสหรัฐระบุในแถลงการเมื่อวันจันทร์บอกว่าตลอดความขัดแย้งครั้งนี้กระทรวงกลาโหมได้ทบทวนและปรับเปลี่ยนสถานภาพของเรา ในประเทศนั้นๆโดยระบุว่าเมื่อสภาพแวดล้อมด้านความมั่นคงมีพัฒนาการเปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบันเรากำลังพิจารณาที่จะส่งที่ปรึกษาเพิ่มเติมไปขยายสำนักงานความร่วมมือด้านกลาโหมที่สถานทูตของยูเครน โดยงานที่ว่านี้ก็คือสำนักงานความร่วมมือด้านกลาโหมนั้น ก็จะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการให้คำปรึกษาและภารกิจสนับสนุนต่างๆโดยเรื่องนี้เป็นสำนักงานที่ประจำอยู่ตามสถานทูตสหรัฐภายใต้การบังคับบัญชาของเอกอัครราชทูตหรือว่าอุปทูตรักษาการนะครับ โฆษกกระทรวงกลาโหมของสหรัฐบอกกับ VOA ว่าทีมที่ปรึกษาด้านการทหารที่จะเข้าทำหน้าที่ ที่จะมีการขยายไปนี้ จะไม่ร่วมทำการรบนะครับ รายงานของ VOA รายงานอ้างเจ้าหน้าที่กลาโหม2รายที่ไม่ขอเปิดเผยตัวตน บอกว่าจำนวนที่ปรึกษาที่ว่านี้คงจะมีไม่กี่คน แต่ว่าอาจปรับเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยตามแต่เงื่อนไขของสถานทูตขณะที่แหล่งข่าวอีกแหล่งที่ใกล้ชิดกับเรื่องนี้ บอกว่าจำนวนเจ้าหน้าที่ทหารที่จะส่งไปประจำการอยู่ที่สถานทูตสหรัฐที่ยูเครนเพื่อให้คำปรึกษาด้านการทหาร อาจจะมีไม่ถึง24นายโดยจะเน้นการให้คำแนะนำต่อภารกิจต่างๆตั้งแต่ด้านโลจิสติกส์การบำรุงรักษาการสื่อสารและด้านความยั่งยืนเป็นหลักครับ เราเห็นท่าทีของสหรัฐในตอนนี้ต่อยูเครนนะครับเป็นท่าทีที่เหมือนชะงักงันเป็นเวลานานหลายเดือน ชะงักงันทั้งในแง่เงินก้อนใหญ่2ล้านล้านบาทชะงักงันทั้งในเรื่องของการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ขาดตอนในการส่งไปให้กับยูเครน แต่พอภาวะชะงักงันดูเหมือนว่าจะยุติลงในชั้นของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐว่าด้วยเรื่องร่างกฎหมาย2ล้านล้านบาทเพื่อช่วยยูเครนที่พ่วงไปด้วยการช่วยเหลืออิสราเอลที่พ่วงไปด้วยการช่วยเหลือไต้หวัน พอร่างกฎหมายฉบับนี้ผ่านดูเหมือนว่าจะมีท่าที จากฝ่ายอเมริกาที่มีต่อยูเครนตามมา อีกระลอกใหญ่เลยนะ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.